นานได้ขึ้นเวที เมื่อกี้นี้ไม่รู้จะพูดอะไรเนี่ยก็พูดไปหมดแล้วเจ๊แขกก็พูดไปเยอะแล้ว นะฮะ อะไรนะ จัดเต็มจัดหนัก <laughs> ด่ามันมันก็ไม่รู้สึกหรอกเพราะไอ้พวกนี้มันหน้าด้านหมดแล้ว ได้ข่าวว่าไม่กี่วันเนี่ยที่มันมากันนะฮะแล้วมันโผล่หน้าไปเจอรถสวนมารถคว่ำหน้ามันยังเฉยอยู่เลย นะ หน้ามันสารพัดนะฮะตอนนี้ได้ข่าวล่าสุดว่ามันมาถอยล่นกันมารวมกันอยู่ที่สวนลุม เราไม่จำเป็นหรือจะจำเป็นยังไงก็ช่วงนี้นะฮะ อย่าไปเลยอย่าผ่านไปหมาบ้าเยอะ นะหมาบ้าเยอะแล้วก็ คอยฟังข่าว ไม่กี่วันเนี้ยนะฮะคอยฟังข่าวเรานั่งอยู่กับบ้านนะฮะแล้วก็คอยมอนิเตอร์คอยดูข่าวตามทีวีดูเฉพาะช่องของเรานะ ไอช่อง ไอช่องไออะไรนะเขาเรียกช่องอะไรนะพี่ พี่น้องฮะสามห้าเจ็ดยกเว้นสิบเอ็ด นะสามห้าเจ็ดเก้าอย่าไปดูแม่งนะ ช่องสิบเอ็ดนี่ดูช่องสิบหนึ่งเราดูได้นะครับเพราะว่ารัฐบาลเราเข้ามาดูแลไว้นานแล้วพี่น้องเราอาจจะหลงว่ามันเป็นช่องหอยหอยม่วงหอยเน่าเมื่อก่อนเนี่ย เดี๋ยวนี้ไม่ใช่นะฮะเดี๋ยวนี้แต่ก็ยังใช้สัญลักษณ์หอยอยู่ แต่หอยดีขึ้นนะฮะเดี๋ยวนี้สดขึ้นเยอะ เนื่องจากเราบำรุงดูแลรักษาดี อ่ะมันมีอ๋อมันกินน้ำยา เอ แม็ก นี่ไม่ได้โฆษณานะ เอ แน็ก นะ เอ แน็ก กินแล้วก็เห็นเขาบอกว่า แอร์ แน็ก เนี่ยนะฮะพอทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันอะไรนะ ใหญ่ยาวอึดอดทน ใหญ่นี่ก็คือ ตัวสูงใหญ่ขึ้นนะครับ ยาวก็คือสุขภาพอายุยืนขึ้นนะฮะอย่าไปคิดเป็นอย่างอื่น เจ๊พรเนี่ยแกผมไม่ใช่ป๋าย่นนะ นะฮะแซวแล้วผมก็ลืมหมดนะฮะเพราะว่าถ้าเป็นป๋าย่นเนี่ยก็ แซวไปเหอะ จะพูดอะไรเลยลืมเลยเจ๊พรแกชอบแซวตลอด คือ ขณะนี้เราคอยดูข่าวให้ดีคอยฟังข่าวไม่ต้องก็ฟังไปมันจะมีข่าวเก็บตกไอ้พวก ไอ้ม็อบกบฏเนี่ยนะฮะเนื่องจากมี พรกออกมาแล้วพวกนี้มีหมายจับ มีหมายจับหมดแล้วทุกคนห้าสิบสามคน จะค่อยๆสอยมันทีละตัวทีละตัวแล้วก็เชื่อมือป๋าเหลิมเถอะ นะยังไงก็แล้วแต่แต่เห็นจตุพรวันนี้ขู่ป๋าเหลิมบอกว่าป๋าเหลิมไม่ทำสามวันปลด เป็นไงเราเห็นด้วยไหม ให้เวลาสามวันนะครับถ้ายังไม่มีการขยับ ปลด นะแล้วยังไงฮะ เราไปจัดการเองเลยไหม เพราะว่าพวกนี้ผิดกฎหมายนะครับแจ้งความแล้วทุกอย่าง แจ้งความหมดแล้ว เพียงแต่รอจังหวะและโอกาสพี่น้องเราก็ใจร้อนนะฮะเหมือนผมอะผมก็ใจร้อนเอ๊ะทำไมไม่ไอ้นั่นเอ๊ะทำไมไม่ไอ้นี่เอ๊ะทำไมไม่อย่างนั้นเอ๊ะทำไมไม่อย่างนี้ ใจเย็นๆใจเย็นๆนะฮะเร็วๆนี้แหละเราได้เห็นแน่ว่า ตัวไหนมั่งนะฮะที่จะโดนส่งขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปแล้วก็ไม่มีคนขับ เอ้าเดี๋ยวนี้เขามีรีโมท นะฮะ ขึ้นปล่อยขึ้นไปเลยแล้วก็กดทิ้งไปเลย เอางั้นไหมโหดร้ายไปหรือเปล่า นะ พอผมผมผมว่าตอนนี้มันก็เริ่มลงลงรูแล้วไอ้สุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยนะฮะขณะนี้เดินไปไหนเนี่ยนะกาดห้อมล้อมเต็มไปหมด ห้อมล้อมนี่ไม่ใช่มาอารักขานะครับกลัวสุเทพหนี กลัวจะหนีไปก่อน เพราะว่ามันบอกว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยอาจจะมีหมายความว่ามีเหตุการณ์อะไรเนี่ยคือไม่ใช่อะไรนะฮะเพราะมันยื่นบอกไอ้สุเทพว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยมึงต้องใช้หนี้เก่ากูด้วย ของใหม่ด้วยเดือนใหม่ด้วย ยังไม่ได้จ่ายเลย แล้วก็มีค่าหัวค่าหัวมาแล้วอย่างไอ้คนที่เอาระเบิดไปเขวี้ยงนะฮะ ก็ปล่อยข่าวว่าเป็นคนสนิทเป็นนายทหารคนสนิทของเสแดง ปรากฏว่าไม่ใช่นะฮะเขามีหลักฐานมีอะไรอยู่ว่าเขาเนี่ยไปพาภรรยาไปฝาก ครรภ์ที่โรงพยาบาลที่ชัยนาท นะฮะ แล้วก็ท่านนายกทักษิณท่านก็บอกว่า ถ้าใครจับได้เอาไปเลยสิบล้าน นะสิบล้านบาท เงินสดนะครับไม่มีแบงค์ปลอม นะเป็นแบงค์สดสดที่ใช้ได้ไม่เหมือนกับ ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งแม่ค้าแม่ขายนะครับเวลาจะรับเงินรับทองอ่ะดูรับทองไม่ต้องรับแบบเอาเงินเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะยิ่งแบงค์พันแบงค์อะไรพวกนี้แบงค์ห้าร้อยหรือแม้แต่แบงค์ร้อยดูให้ดีนะครับ ดูให้ดีนะครับเพราะว่าแบงค์ปลอมออกมาเยอะมาก แบงค์ปลอมออกมาเยอะมาก พี่น้องคงจำได้เมื่อครั้งไอ้พวกควายทั้งหลายที่มันไปยึดทำเนียบอ่ะ แล้วมันก็ขโมยขโมยแม่พิมพ์ไป ทุกวันนี้ก็ยังเอากลับมาไม่ได้ นะฮะแล้วพอมีเหตุอย่างเงี้ยมันก็ไปพิมพ์ นะไปพิมพ์แจกจ่ายลูกน้องมัน แล้วก็เอามาใช้กับพ่อพ่อแม่พี่น้องเราฉะนั้นดูตรวจดูนิดนึงแล้วมันเหมือนมากนะฮะเพราะว่ามันเป็นแม่พิมพ์จริงเพียงแต่ว่าเลขเนี่ยมันไม่ใช่เลขเขายกเลิกไปแล้วแต่เราไม่รู้หรอกครับเราดูไม่ออก ฉะนั้นต้องระวังนิดนึงนะฮะเรื่องเรื่องเรื่องการซื้อขายเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนทำมาหากินเป็นคนรากหญ้าเราก็จะได้มาแต่ละบาท นะขายของเนี่ยกาแฟแก้วหนึ่งยี่สิบยี่สิบห้า เอ่อ อย่างเจ๊แขกเนี่ยแกไม่ค่อยนั่นเราเพราะว่าแกทุนเยอะ เวลาแกขายของเนี่ยเจ๊แขกเนี่ยแกบอกว่าแบงค์มารับแกสองวันละสองรอบ เพราะไม่กล้าเอาเงินกลับมันเยอะมาก แล้วเวลาเราทอนเนี่ยแบงค์ร้อยใช่ไหมฮะแบงค์พันอย่างเงี้ยซื้อของยี่สิบทอนแปดร้อยเก้าร้อยแล้วเป็นเงินปลอมเนี่ยคิดดูแล้วกันนะฮะวันนั้นจะเกิดอะไรขึ้น พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในเขตกทมนะฮะก็ทุกระทมอยู่ การค้าการขายก็ขัด ไม่ขายไม่ได้นะฮะขายไม่ได้ ค่าเสียหายค่าเสียหายตอนนี้โดยรวมๆแล้วเนี่ยนะครับ ประเมินค่าไม่ได้หมายความว่าได้เหมือนกันแต่มันเป็นหมื่นเป็น หลายหมื่นล้านแล้ว แล้วถามว่าเงินพวกนี้นะฮะเรามองไม่เห็นเป็นเงินอยู่ในกระเป๋าแต่มันเป็นภาษีอากร นะฮะซึ่งเราเองเนี่ยสุดท้ายพวกเราเนี่ยก็ต้องมานั่งชดใช้นั่งจ่ายกัน ถามว่าใครรับผิดชอบ พี่น้องใครรับผิดชอบ เอางี้ดีไหม จบแล้วเนี่ยนะฮะเราไปเอาเก็บจากไอ้พวกไอ้เวรตะไลพวกเนี้ยซึ่งมันมีรูปมีอะไรหมดเลยเนี่ยคิดบัญชีมันให้หมด ไอ้ท่อน้ำเลี้ยงทั้งหลายในสมุทรปราการนี่ก็เยอะ นะฮะที่ส่งเสียกันอยู่เนี่ยทุกวันนี้ก็ยังส่งกันอยู่ เย็นเมื่อเย็นนี้ก็ไปกันอยู่นะฮะมีข้าวมีน้ำมีอะไรใส่รถกันไป ผมบอกเลยนะครับ ท่านที่สนับสนุนอยู่เนี่ยนะครับเขามีข้อมูลทุกอย่าง อยู่ในแฟ้มข้อมูลทั้งหมด ชื่ออะไรนามสกุลอะไร มีเมียกี่คน ทำอะไร ส่งอะไรไปให้บ้าง นะฮะเขารู้หมดเขาเก็บข้อมูลได้หมดแล้วท่านกำลังช่วยเหลือกบฏนะครับซึ่งมันผิดกฎหมายอยู่แล้ว เขาจะค่อยๆสอยไปเรื่อยๆเรื่อยๆพี่น้องเราใจเย็นๆวันหนึ่ง นะฮะอันเร็วๆนี้มันต้องเป็นโอกาสของพวกเรา นะฮะต้องเป็นโอกาสพวกเราที่จะได้เห็นอะไรที่เราเนี่ยที่ได้ช่วยกันร่วม ร่วมอันนี้เป็นแฟนคลับผมนะ มาถ่ายรูป ที่เราช่วยช่วยกันมาเนี่ยนะฮะช่วยกัน ต่อสู้กันมาทุกข์ยากลำบากกันมานะฮะ กิน เหมือนกับกินกลางอะไรนะกินกลางกินกลางดินนอนกลางทราย เราเราสู้กันมาแล้ววิ่งหนี ไอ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 ระเบิดวิ่งหนี เอ็ม สิบหก เราก็วิ่งหนีมาแล้ว นะฉะนั้นไอ้พวกเนี้ยไอ้ของที่เราเจออยู่ปัจจุบันเนี่ยมันเล็กน้อยมากสำหรับพวกเรานะแต่เราก็ใกล้แล้วที่เราจะถึงจุดหมายปลายทางอุโมงค์เนี่ยเราเริ่มเห็นเห็นแล้วว่าอะไรหลายๆอย่างมันเริ่มเปิดนะ เริ่มเปิดแต่วันนี้วันนี้ก็มีอะไรที่ทำให้เราค่อนข้างจะเครียดเกี่ยวกับเรื่องการตัดสินของศาลที่ชี้แนะดีกว่าผมว่าไม่ใช่คำว่าตัดสินดีกว่าฮะชี้แนะออกมานะฮะว่าจะทำยังไงพี่น้องเราก็ต้องคอยฟังข่าวตอนนี้ก็คอยฟังข่าวอยู่ตลอดว่า ทางท่านนายกทางรัฐบาลเนี่ยจะทำอย่างไร กับคำชี้แนะของศาลรัฐธรรมนูญ นะที่ชี้แนะออกมาลักษณะเนี้ยนะฮะว่าเราจะทำยังไงถ้าเราไม่ทำ ถ้าเราไม่ทำจะเกิดอะไรขึ้น นะ แต่ทางที่ว่าถ้าทำตามคำชี้แนะคือให้เลื่อนการเลือกตั้งเนี่ยมันเห็นอยู่แล้วว่ามันผิดรัฐธรรมนูญ ผมก็งงอยู่อยู่เหมือนกันนะ ถ้าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นศาลที่ตัดสินมาจากประเทศอื่นเนี่ยผมก็ไม่งงเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นกฎหมายคนละฉบับแต่นี่มันศาลรัฐธรรมนูญของเมืองไทยอะฮะ แล้วมันตัดสินออกมามันค้านกันไปก็ค้านกันมา ก็ก็เลยงงไปหมดว่าไม่รู้ว่าเราจะทำอย่างไร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพ่อแม่พี่น้องทุกคน นะครับทุกคนทุกท่านเตรียมเลยฮะเตรียมความพร้อม เตรียมความพร้อมไว้เลยยังเคยเรียนให้ทราบแล้วทุกอย่าง เราไม่ต้องไปบอกกันรายละเอียดว่าเราเตรียมอะไรไว้บ้างนะฮะเราเตรียมความพร้อมเอาไว้แล้วก็ รอฟัง แล้วก็มีเบอร์หาเบอร์ของผู้ที่เราสามารถติดต่อกันได้ผู้ที่เราไว้เนื้อเชื่อใจ นะฮะเราช่วยอะไรกันได้เราต้องช่วยต่อเตรียมตัวไว้เลยนะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องช่วยกัน ไหนๆมันก็ไหนๆแล้วในเมื่อบ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้ นะฮะมันไม่เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตย เราก็ต้องสู้กันด้วยระบอบประชาธิปไตยเราสันติอหิงสาไอ้ม็อบไอ้ม็อบกบฏเนี่ยมันบอกมันสันติอหิงสาแต่ไปดูสิครับพกปืนเนี่ยตุงตุงทุกคน นะฮะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องระวังด้วย อ่าพ่อแม่พี่น้องเราระวังด้วยนะฮะ นะฮะมีโกมวลมากระซิบบอกว่าเดี๋ยวจะมีรางวัลให้วันนี้ พูดดี พ่อแม่พี่น้องเราระวังอย่าประมาทเด็ดขาดเราเราไม่ใช่กลัวเราไม่ใช่กลัวแล้วไอ้หมาที่มาแอบดูแอบดูอยู่เนี่ยนะ เราเนี่ยนะ พวกเราไม่ใช่นักเลงนะฮะเราเป็นผู้รักประชาธิปไตยนะแต่จะบอกได้เลยว่า เราไม่กลัว กูไม่กลัวมึงหรอก นะ อย่างวันนั้นเนี่ยวันนั้นที่มาที่ไม่รู้พี่น้องเราหลายคนก็มาตอนเช้าที่ว่าจะมาบุกมาปิดศาลากลาง ตำรวจเนี่ยเขาเปิดประตูให้มันยังไม่กล้าเข้าเลย มีเจ้าหน้าที่เขาบอกว่ามึงปีนเลยปีนเลยมันส่ายหน้า มันรู้ว่าเราเนี่ย พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยคนเสื้อแดงเนี่ยเป็นคนที่มีเขาเรียกสันติอหิงสาไม่ทำอะไรถ้ามึงไม่กวนตีนกูมากๆกูไม่ทำอะไรหรอก นะมันรู้ไงฮะมันรู้มันก็มาแหย่นี่มันมีอยู่ไม่กี่ตัวหรอก ก็พยายามมาแหย่อยู่ตลอด นะ ไอเราก็ไม่ใช่นักเลงหรอกแต่มึงอย่ากลับมาสะดุดส้นตีนกูก็แล้วกัน นะเราก็มีขนมนมเนยพ่อแม่พี่น้องเราก็เตรียมเอาไว้ไอ้ที่บูดยิ่งบูดยิ่งดีก็เก็บเอาไว้เตรียมเอาไว้นะฮะเตรียมเอาไว้เอาไว้แจกมัน คือไม่อยากให้มันเกิดสภาวะอะไรเลยนะครับแต่ว่าถ้ามันเลี่ยงไม่ได้หลีกไม่ได้ก็ช่วยไม่ได้ เดี๋ยวนะครับ ขอโทษนะฮะพอดีเดินไปถาม